พี่น้อง <coughs> ที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ ท่านคิดเหมือนผมไหมฮะ ไม่รู้นะ ผมเป็นคนไทยครับ ผมรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักในประเทศ เพราะการกระทำตรงนี้นะ มันเป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าเป็นการเหยียบย่ำกันแน่ อยากจะถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ไม่เคยมีใครในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือแม้แต่ฝรั่งมังค่า ที่คิดว่าเขาไม่เคารพในเรื่องของศรัทธาอะไรก็ตามเนี่ย แต่ผมก็เชื่อว่า <coughs> ของที่โชว์ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งล้ำค่า จับเขายังไม่ให้จับ รูปเขายังไม่ให้รูป แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย บังอาจครับ ขึ้นไปนั่ง บนปืน กระบอกนี้ มันก็เลยทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า คนเหล่านี้ไม่สมควรที่จะมีตำแหน่งใดๆ ถ้ามีตำแหน่งนั้นแล้วก็ทำการย่ำยีหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ ไปดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตามที่มีผู้นะฮะได้ส่งข้อความให้ผมเนี่ย เขาบอกไม่เคยมีรัฐมนตรีกลาโหมที่ใดในโลก ปีนขึ้นแท่นไปขี่ปืน ลบหลู่อาวุธบรรพบุรุษ ในพิพิธภัณฑ์แบบนี้ อาเพศจะร้ายแรง คนโบราณเขาถือนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่า เป็นการกระทำแบบสาแบบไร้สาระเลย การกระทำแบบนี้คนสติดีที่ไหนเขาไม่ทำกัน ยิ่งเป็นของที่ตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์ทางทหารที่มีประวัติศาสตร์ในการสู้รบปกป้องบ้านเมืองมานานแล้วด้วย นี่ไม่ต้องพูดถึงความเชื่อเลย ต่อให้เป็นอเมริกาก็ไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมที่ไหนเขาทำ รัฐมนตรีโควต้า รัฐมนตรีมุ้ง รัฐมนตรีจับฉลาก รัฐมนตรีที่มาจากกองเชียร์รำวง มีสมองและความคิดทำได้แค่นี้ แบบนี้แหละครับ จะไป วางแผน จะไป แก้ไขปัญหา ให้กับประเทศชาติได้ แม้สามัญสำนึกสักนิด ยังไม่มี นี่คือสิ่งที่กระผมเต่านินจา นะฮะ อยากจะบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า เรา เอาแต่ อ้างประชาธิปไตย เรา เอาแต่ จะเลือกตั้ง เรา เอาแต่รับเงิน เพื่อที่จะให้ มีสส ในที่สุด เราไม่ได้พิจารณา ว่าบุคคลที่เราจะเลือกนั้น เป็นคนดีหรือคนเลว แล้วเรื่องนี้ พี่น้องชาวไทยจะว่าอย่างไรครับ